สวัสดีครับพี่น้องครับสุขุสุขคนครับพี่น้องผู้ที่เข้ามา เบิ่ง ช่องผู้ใหญ่แป๊กว่าสะเถาะ หลังจากที่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ คลิปให้พี่น้องเบิ่งกับกิจกรรม เฮ็ดบ้านพักครูซอยโรงเรียนครับ พร้อมกับทีมงาน โอ้มาทีมงาน มื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่สี่แล้วครับมื้อนี้ ที่สามแล้ว มาเฮ็ดอยู่นี่ หลังไอ้น้อยทอดตูบกับต๊อบนี่แหละนะว่างั้นเฮ็ดหลายครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันบ่แม่นนะครับมันสิแปรเขาแปรห้าหกหมื่นเลยเด้อนี่ <laughs> ลูกผสมดิ
ฮะ มักเอ็มคือมักคาราบาว
มาละ มันมีเอ็มมีหยังก็ไม่เพิ่นร้อยคนกิน คาราบาวก็ได้ เดี๋ยวข้อยสิไปเอาน้ำแข็งใส่ถังกันเดี๋ยวข้อยไปซื้อดอก แต่ว่าให้สมพรขับไปก็สิยันมัน นั่นล่ะก็บ่กินน่ะข้อยกินบ่ได้หยังวะ แต่เช่นข่อยแท้ข่อยบ่กินเด้ แต่ว่าบ่แม่นว่าคนไฮโซดอกบ่กินอีหลีผมบ่กินเด้
กินมันกินเพียงเหนียว
คือว่าล่ะมันเท่าประหยัดเฮาไปหามากินกันแล้วบ่เป็นหยังดอกบ่รบกวนเพิ่นดอก เดี๋ยวสิไปหาน้ำแข็งกับน้ำ
อย่าทายว่าพี่ว่ามันเห็นอยากสูบบ่
หัวหน้า คือว่าบ่มีไม้อยู่นี่จังได๋ บ่เห็นไม้ติว่าคั่น เด้อ ผู้เสียสละอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปเรามีคนเบิ่งห้าร้อยกว่าคนนะหาเกือบหกร้อยบัดคลิปข่อยเฮ็ดงานมีคนเบิ่งสิบยี่สิบนึง พาเราไปเลี้ยงลาบงัวมื้อนั้นนี่ โอ้คนเบิ่งหลายเลยสวัสดีครับได้ไหมเอายกมือได้ไหมมันสวัสดีครับเออ โอ้ยน่ะผู้เสียสละอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินยังเขาเอิ้น กินต้นใต้น้ำ
ตอนน้ำ
แล้วจะเอารถไป จะเติมลมขับไปได้บ่
เฮ้ย
บ้านสร้างคน
เนี่ย ได้ครับ
ขับไป แม่นมันแต่ว่าเบรกดีป่ะล่ะ ผู้ช่วย เบรกบ่ค่อยดีทีเดี๋ยวค่อยเอาไปเดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำพร้อม เดี๋ยวน้ำก่อน ค่อยไปเอาน้ำกับน้ำแข็ง เอาไปกินกินเอ็มร้อยแม่ไม่ได้กิน
ไม่ติด
สวัสดีครับหัวหน้าครับ โอ้ทีมงานอีกพี่น้องเอ้ยทีมงาน เรื่องจากโรงเรียนนี่ทีมงานอีกเด้อนี่ตุบตะปูเออตุบตะปู
กินไก่มันจะเหงาคือไก่นี่แหละ
เออเฮ้ย
กินไก่มันได้เหงาคือไก่นี่แหละ
กินไว้
เอาน้ำสองขวดเอาวะ
มาขึ้นเด้อ ข่อยกินอยู่ข่อยกินอยู่ เอาไว้ในถังแดงเราข่อยกินอยู่ข่อยกินอยู่เอาไว้ในถังแดง
เมื่อวานนี่ใส่สองบุได้เมื่อวานนี่ข่อย
เตะงอดสองเป็นหมึงยาวเนาะ ยาวเตะแค่ละห้าขวด
โอ้ยมันมากินซื้อ
กินแล้วก็
เออมันต้องนอนตัวมันต้องกินแล้วมันต้องนอน เอาไปนอนตรงนี้ก็พักผ่อนยังน้อยกันยังว่ากัน ก็เริ่มเดือดร้อนแต่ว่ากลางคืนต้องขึ้นเมื่อเก่าล่ะ
ซอยลูกเจน
เอ็มร้อยห้าสิบ
ไปไปหาน้ำแข็งกับน้ำมากินกันฮะยังก่อน
เอ็มร้อยห้าสิบ
เป็นว่าอาชีพตีมันอ่ะ ไม่
ฝารวมหมดล่ะ
สู้สู้ฝาบ่หลวม
ฝาแน่นครับฝาแน่น
เออ
ร้อยฝารวมกินใส่แดดหัวสาก
ไปโอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาให้กัน เอาถึงขั้นตอนมุ่งแล้วครับพี่น้องมัน อีกุกอีกัวมาจน ฮอดหมองมุ่ง งานหามันเป็นสิละมันคืองานจ้าง สร้างก็สร้างอยู่แต่ว่าหัง ก็คืองานจ้างแล้วมันก็ดีเฮ็ดไปตามกระเยิ่มตัว เอาผู้หนึงไปทางไหนล่ะหัวหน้ากลับรถดิ ก็คือหิวยาวะหัวหน้ากูนึงนี่ สมพรน้อยผู้เสียสละ อยู่ในคลิปกินน้ำงัวล่ะครับ
เสียท่านหัดออก
ไปว่าม่อมกรมวิทย์กับทุกกรรมการผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ละเฮ็ดงานส่วนรวมนี่
บ่มีผู้ใดบอกว่ามันอีพอมี
คือกันมาเอาลงอ่ะ
เพิ่นบ่บอก จากจากมันผู้ใด เดี๋ยวผมถามมัน นี่ เอ้ยมันที่เพิ่นมาไป ของมันก็ว่ามันอีกขึ้นมามันต่าง ได้ได้
ก็เหลือพื้น เหลือ กันศาสตร์พี่น้องเอ้ยส่งมือเดิน
เออเออ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนีก่อนครับมืออื่นยังว่ากันไหม งานหางานส่วนรวมนี่ล่ะเบิดปีเบิดศาสตร์น้ำน้อยก็เฮ็ดปูตะปูบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ยกปือเพราะว่าไอ้ซับตะไคร่นั่นนะ ใบมะกรูดใบมะนาวเฮ็ดไปรวด สวัสดีครับ